นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ปุ๋ยอะมิโนฮิวมิกชนิดเม็ดตรามือทอง เป็นปุ๋ยจากซากพืชซากสัตว์ ซึ่งนำเอาวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นซากไก่ ขี้ไก่ หัวปลา ปลาป่น กากอ้อย กากน้ำตาลและคาร์บอนนำมาหมักนานถึงสาม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
ปี แล้วนำมาผลิตเป็นเม็ด ซึ่งอุดมไปด้วยธาตุอาหารที่พืชต้องการ ปุ๋ยอะมิโนฮิวมิกตรามือทอง ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น ข้าว อ้อย เงาะ ทุเรียน ข้าวโพด กระชายใช้รองพื้นทำให้พืชโตเร็ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
โตไว แข็งแรง ใช้รองพื้นทำให้โตเร็ว ต้นแข็งแรง หัวไม่เน่า ได้ผลผลิตสูง ต้นทุนต่ำ ต้องใช้ปุ๋ยอะมิโนชนิดเม็ดตรามือทอง